เฮ้อ ความรักแรกพบมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ ได้แต่แอบมองเธอ แต่เราก็ไม่กล้าบอกรักเธอ เย้เย่ฉันนั้นแอบรักเธอนะตัวเธอเป็นสาวแว่นฉันได้แต่มองมองดูก็กลัวว่าเธอจะมีแฟนเธอทำใจฉันละลายแล้วได้แต่อาย วายแมนฉันแอบชอบเธอจริงจริงก็ให้ตัวเธออย่ามีแฟนไม่เลือกสมวันในแฟนเราได้แต่มองมองดูตอนเรากลับมาที่บ้านเราเลยมาแต่งเพลงอินสู้รักเรายังไม่ได้บอกถ้าเราไม่บอกเธอคงไม่รู้มันเป็นเพียงแค่การแอบรักเธอทำหัวใจฉันพานพุ่งถ้าเธอไม่อยากจะยุ่งตัวเราคงกุ้มเธอไม่รู้จักตอนทำงานก็โคตรจะยุ่งตัวเรายังลุ้นกับเงินทุกบาทเธอทำให้ตัวเรามองและคนอย่างเธออะโคตรน่ารักคนอย่างเราคงได้แต่มองฉันได้แต่มองแต่ไม่กล้าทักฉันมันก็พอรู้ตัวหน้าตาเราห่วยเธอคงไม่มองคนน่ารักแบบคนอย่างเธอคงมีคนจีบและเอาไปครองจีบเธอเราก็ไม่กล้าไอเรามันบ้าไม่มีสมองเธอคงมองว่าเรามันบ้าขนาดเจอหน้าเธอยังสยองแรกๆได้แค่แอบมองไอเราก็ยังแค่มองดูเรานั้นเดินผ่านกันทุกวันแต่ใจของฉันดันเจ้าชู้อยากได้เธอเป็นคนรัก I love girl ทัดอินลองดูถ้าเราสองคนได้รักกันความรักของฉันอาจคิดถูกเพราะเคยมองเธอ all time เลยเขียนเป็นลำในเพลงรักอยากมีเธอที่คอยโทรตามเวลาที่เรานั้นได้พักเวลาที่เพื่อนมันถามทำไมทำงานถึงคิดหนักคนรักที่แอบมองไกลๆจะเหมือนได้ไงอยากรู้จักหน้าตาเธอมันโคตรโดนแต่เราทรงโจรออเตอร์ไกลฉันอยากวิ่งออกมาตะโกนว่าเราชอบเธออยู่ในใจรักนี้แทนได้บอกเธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดไงทุกๆวันฉันแค่อยากเจอฉันต้องบอกเธอให้รู้ไปไม่รู้เธอเป็นแฟนใครแต่ว่าในใจฉันชอบลันถ้าเธอนั้นอยากให้ฉันไปต้องเอาแฟนเธอมาโชว์กันเธอคือคนที่ใช่เลยเอาหัวใจไว้บนสวรรค์นิสัยเธอยังไงก็ได้ส่วนฉันผู้ชายที่มันช่างฝันฉันนั้นแอบรักเธอนะตัวเธอเป็นสาวแว่นฉันได้แต่มองมองดูก็กลัวว่าเธอจะมีแฟนเธอทำใจฉันละลายแล้วได้แต่อายวายแมนฉันแอบชอบเธอจริงจริงก็ให้ตัวเธออย่ามีแฟนฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟบางคนก็เรียกว่าแมนซับตอนทำงานจะอยู่ที่เธอก็แบบว่าเจอแล้วโดนฉันคือรีเวิร์กในนี้มันทำให้เราได้พบกันอาจจะเป็นแค่รักข้างเดียวแต่เธอน่ะเกี่ยวเธอรู้ยังฉันทำงานแค่บางวันแต่มีบางวันทำเต็มระบบที่นี่ทำให้เราพบกันแต่เราก็ดันเป็นคนใจฟอรักแรกทำท่าจะเฟี้ยวขอแค่ได้จีบคนที่ฉันมองฉันก็มองเธออยู่คนเดียวตัวเธอนี่แหละที่ตัวฉันจองอยากลองได้จีบเธอบ้างพองานมันว่างเจอนางในฝันพอเธอเดินมาเจอข้างๆเวลาเจอหน้าเธอทำเราหันรักนี้ someone that heart เธอไม่ได้อยู่ให้เรารักกันเธอคือคนนั้นรักคนเดียวที่ฉันมองอยู่คนเดียวทุกวัน I go me time to walk ตัวฉันชอบน้องคนที่ตาหวานรักของฉันทำให้เธอก่อนตอนที่เธอมองตอนเธอมาหานางฟ้าที่อยู่เคอรี่เธอมาตะกิดความรักเข้าตาหยิบกัญชาขึ้นมาจุดนี้ทำเพลงจนจบจนเธอได้ฟังฉันนั้นแอบรักเธอนะตัวเธอเป็นสาวแว่นฉันได้แต่มองมองดูก็กลัวว่าเธอจะมีแฟนเธอทำใจฉันละลายแล้วได้แต่อาย วายแมนฉันแอบชอบเธอจริงจริงก็ให้ตัวเธออย่ามีแฟนฉันนั้นแอบรักเธอนะตัวเธอเป็นสาวแว่นฉันได้แต่มองมองดูก็กลัวว่าเธอจะมีแฟนเธอทำใจฉันละลายแล้วได้แต่อาย วายแมนฉันแอบชอบเธอจริงจริงก็ให้ตัวเธออย่ามีแฟน เย่เย่ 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 เย่เย่